คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดออกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่แรงงานชาวเมียนมาเข็มที่สองที่ชุมชนดอนชัยค่ะ
ที่ชุมชนดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล จัดเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำคลินิกชุมชนอบอุ่น และอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน เข้าร่วมออกหน่วยร่วมกับทางคณะเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอด ในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด แก่แรงงานชาวเมียนมาเข็มที่สองแอสตราเซเนกาที่เดินทางมารับวัคซีนเข็มสองกันอย่างคับคั่ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ซึ่งนับว่าเป็นวาระแห่งชาติสำหรับในพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สีแดงเข้ม นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ รักษาราชการ แทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ก็ได้ให้ความสำคัญ และเร่งรณรงค์ให้มีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ขณะที่การระบาดเริ่มมีพบในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกอบการได้นำแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ทั้งแรงงานทั่วไปและแรงงานต่างด้าว เข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งการได้รับวัคซีนของแรงงานต่างด้าว จะเป็นการสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการ